ช่อง สยอง 365 วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ
เรื่องทิ้งไว้ในห้องน้ำ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณคมสันครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็น10 ปีได้แล้ว คุณคมสันเล่าว่า ผมทำงานราชการมีธุระต้องเดินทางไปกลับกรุงเทพนครสวรรค์บ่อยๆ โดยผมจะขับรถกระบะคนเดียวครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่ผมขับรถกลับนครสวรรค์เหมือนทุกครั้ง ตอนนั้นเป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว ผมก็รู้สึกง่วงนอนมากๆสับหมกไปหลายครั้ง กลัวว่าจะเกิดอันตรายเลยมองหาปั๊มน้ำมัน เพื่อจะจอดรถงีบสักหน่อย ขับไปสักพักก็เจอปั๊มเล็กๆปั๊มหนึ่งข้างทางครับ ผมขับเข้าไปจอดตรงที่จอดรถหน้าห้องน้ำครับ ตอนนั้นดึกแล้วไม่มีรถจอดเลยสักคัน ผมก็ติดเครื่องไว้แล้วเอนเบาะนอนเลย ผมนอนหลับไปไม่น่าจะนานนะครับ ก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเคาะกระจกหน้าต่างรถตึงๆ ผมจำได้ว่าผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที และมองไปรอบๆรถก็ไม่มีใคร ตอนนั้นก็งงๆแต่ไม่ได้คิดอะไร ด้วยความง่วงผมเลยนอนต่อ แต่ก็อีกครับเสียงเคาะกระจกอย่างแรงมาอีกครั้ง ตึงๆ ผมตื่นเลยครับ หายง่วงเลยคราวนี้ผมลงมาจากรถมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใครนอกจากเด็กปั๊ม2 ถึง 3 คนอยู่ไกลๆ แล้วพอดีตอนนั้นปวดฉี่ครับ ผมเลยไปเข้าห้องน้ำผมเลือกที่จะเข้าห้องน้ำแบบเป็นห้อง เพราะแบบยืนฉี่ต้องเดินอ้อมไปด้านหลังผมขี้เกียจเดินครับ ลักษณะห้องน้ำที่นี่จะมี3ห้องเรียงกัน จะเป็นส้วมซึมแบบนั่งยองๆ แล้วมีปูนก่อสูงขึ้นมาขนาดใหญ่ระดับเอวไว้ใส่น้ำตักราดครับ พอเดินเข้าห้องน้ำไปสิ่งแรกที่รู้สึกคือกลิ่นครับ เหม็นมากๆเหม็นเน่าหรือเหม็นอะไรก็ไม่แน่ใจครับ ตอนนั้นผมได้ยินเสียงเปิดน้ำสู้ ดังมาจากห้องสุดท้ายและสักพักน้ำก็หยุด หยุดแบบทันทีเหมือนปิดก๊อกนะครับ ผมเข้าใจว่าคงมีคนอยู่ห้องสุดท้ายนั้น อาจจะเด็กปั๊ม ผมเลยเข้าห้องกลางปิดประตูล็อก และยืนฉี่ไปผิวปากไปครับ ระหว่างที่ผมยืนฉี่อยู่นั้นเสียงเปิดน้ำจากห้องสุดท้าย ข้างๆผมก็ดังขึ้นมาอีกสู้ แล้วก็หยุดแล้วก็สู้ แล้วก็หยุดอยู่อย่างนั้นซ้ำไปมา ผมก็ชักแปลกๆแล้วว่าใครมันจะเปิดเปิดปิดปิดน้ำเล่นแบบนี้ แต่ก็คิดในใจว่าเขาอาจจะกำลังส่งแฟกซ์แล้วได้ยินผมเดินเข้ามาเลยคอยเปิดน้ำเป็นระยะระยะจะได้กลบเสียงที่ไม่น่าฟัง พอผมฉี่เสร็จก็ราดน้ำเรียบร้อยออกจากห้องน้ำมา ปรากฏว่าเสียงน้ำก็ดัง สูบ ยาวขึ้นมาอีกครั้งจากห้องสุดท้ายครับ แต่ทีนี้ผมว่ามันแปลกๆคือประตูห้องน้ำห้องนั้นมันดันเปิดอ้าอยู่ ผมเลยชะเง้อไปดูปรากฏว่าในห้องน้ำไม่มีใครอยู่ แล้วก๊อกน้ำเป็นแบบก้านบิดซ้าย ขวามันก็ไม่น่าจะบิดเองได้ แต่ผมก็คิดในแง่ดีว่าคนที่มาเข้าห้องนี้คงเพิ่งออกไปอย่างไว แล้วเปิดน้ำทิ้งไว้ผมก็ยังใจดีจะไปปิดน้ำให้อีกนะ ผมเดินดุ่มๆเข้าไปเลย แต่ทีนี้กลิ่นเหม็นมันปะทะจมูกอย่างแรงเลยครับ กลิ่นมันแบบสุดๆจริงๆบอกไม่ถูกเลย แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับ นอกจากจะปิดน้ำให้เสร็จๆไป พอผมปิดน้ำปุ๊บทุกอย่างเงียบกริบ น้ำที่อยู่ในบ่อปูนก็เริ่มนิ่งครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งสีขาวๆ ที่ดึงสายตาผมให้มองลงไปในน้ำ และภาพที่เห็นคือในหน้าของผู้หญิงที่บวมอืด ดวงตาแดงก่ำจ้องมองขึ้นมาด้วยความคิดแค้น ผมตกใจร้องลั่นเลยครับ เดินถอยออกมาอย่างไวและรีบวิ่งออกไปทันที แต่ผมก็ยังเหลียวหันไปมองให้แน่ใจอีกครั้ง และภาพสุดท้ายที่เห็นแม้เพียงแค่เสี้ยววินาทีก่อนลับสายตาไป คือเป็นผู้หญิงร่างบวมอืดกำลังลุกขึ้นจากบ่อน้ำมาประมาณครึ่งตัว ผมรีบวิ่งตรงไปที่เด็กปั๊ม3คนที่อยู่ตรงหัวจ่ายน้ำมันทันที และถามว่าน้องๆที่ห้องน้ำมันเคยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า เด็กปั๊มมองหน้ากันเหมือนจะรู้ว่าผมเจออะไรมา และดูหน้าเสียเหมือนจะร้องไห้ก่อนจะบอกผมว่า เมื่อกลางเดือนที่แล้วมีนักร้องผับถูกฆ่าตาย แล้วเอาศพมาทิ้งในห้องน้ำ เท่านั้นแหละครับผมนี่รีบขึ้นรถขับหนีออกจากปั๊มทันทีเลย และจนถึงตอนนี้ภาพเสี้ยววินาทีนั้นยังติดตาผมอยู่เลย เรื่องที่สองเรื่องโทรมาเล่าว่าตาย คืนนี้ขอหยิบเอาเหตุการณ์ดังในสมัยก่อนที่เชียงใหม่มาเล่าให้ฟังกัน ย้อนกลับไปในช่วงปีพุทธศักราช 2539 ถึง 40 มีรายการวิทยุรายการหนึ่งชื่อว่า Nighty Shock ของจังหวัดเชียงใหม่ที่จะเปิดโอกาสให้คนทางบ้านโทรไปเล่าเรื่องผี เรื่องลึกลับออกอากาศในเวลาหลังเที่ยงคืน เหมือนกับรายการเดอะช็อคของกรุงเทพนี่ล่ะ วัยรุ่นเชียงใหม่ยุคนั้นน่าจะรู้จักกันดี เราก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังรายการนี้ตลอด จนมาถึงคืนหนึ่งที่มีเหตุให้ช่วงนี้ของรายการต้องหยุดไปพักใหญ่เลย เหตุเกิดในช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆมีคนโทรเข้ามาไม่กี่สาย และออกจะดูกร่อยๆ เหมือนจะไม่มีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไร จนกระทั่งมีสายหนึ่งโทรเข้ามา คนที่โทรเข้ามานี้เป็นผู้หญิงไม่บอกชื่อ ไม่บอกว่าโทรมาจากที่ไหนที่ดีเจถามเธอก็ได้แต่เงียบ ในสายมีเสียงซ่าๆเหมือนมีคลื่นรบกวนอยู่ตลอดเวลา และไม่นานก็มีเสียงจากเธอตอบกลับมาจนได้ เธอเล่าว่าหนูทำงานกลางคืนเลิกดึกมาก หนูขี่รถเครื่องมาทำงาน เธอเล่าเล่าหยุดหยุด จนดีเจต้องคอยกระตุ้นให้เธอเล่าต่อเป็นระยะระยะ ที่น่าสนใจคือน้ำเสียงของเธอมันฟังดูแปลกๆ จะว่าเสียงยานยานเหมือนหนังผีก็ไม่เชิง เสียงมันเรียบๆเย็นๆบอกไม่ถูกเลย คืนนั้นหนูเลิกงานประมาณตี 1ขี่รถกลับบ้านทางดอยสะเก็ด มันมืดมากแล้วหนูก็เจอมัน จากนั้นก็มีเสียงสะอื้นเบาๆแล้วเงียบไป และจังหวะนั้นเองก็มีเสียงผู้หญิง ที่เหมือนจะเป็นผู้ช่วยดีเจพูดด้วยเสียงสั่นๆแว่วออกมาว่า พี่มันแปลกๆอหนูจะไม่ไหวแล้วนะ แล้วจากนั้นเสียงผู้หญิงในสายก็ร้องไห้ออกมา ร้องสะอื้นโหยหวนและเล่าต่อว่า มันตามหนูมาแล้วมันฮือฮือสะอื้นร้องไห้ แล้วมันก็ฆ่า เราได้ยินถึงตรงนี้เสียงผู้ช่วยดีเจก็ร้องออกมาว่า ไม่ไหวแล้ว และก็ร้องกรีดขึ้นมาเลย มีเสียงผู้ชายตะโกนบอก วางสายเลยเลย พร้อมกับได้ยินเสียงโครมครามในห้องส่ง เสียงร้องไห้เอะอะออกอากาศอย่างชัดเจน จนดีเจพูดอะไรสักอย่างก่อนจะตัดเข้าเพลงไปเฉยๆ ตอนนั้นเราทั้งอึ้งทั้งงง คืออะไรยังไงตกลงผีหรือที่โทรมา เช้าวันรุ่งขึ้นเรื่องนี้เป็นที่กล่าวขวัญของชาวเชียงใหม่ที่ฟังรายการนี้มากๆ ต่างมาเมาส์กันว่าเหตุการณ์เมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่ แต่หลังจากนั้นไม่นานรายการนี้ก็ต้องหยุดพักไปช่วงหนึ่ง เนื่องจาก 1-2 วันหลังจากที่สายผู้หญิงคนนั้นออกอากาศไป ก็ได้มีการพบศพผู้หญิงถูกฆ่าทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทางบนถนนสายเชียงใหม่ ดอยสะเก็ด สภาพศพขึ้นอืดน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วเหยื่อเป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนแถวในบาซ่า ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกพวกมันถีบรถล้มแล้วฆ่าชิงทรัพย์ และหมกศพไว้ในพงหญ้า ข่าวนี้ทำเอาคนที่ได้ฟังรายการ รวมถึงเหล่าดีเจต่างอึ้งกันไปตามๆกัน และสันนิษฐานกันไปต่างๆ นานา ว่าเธอเป็นคนที่โทรเข้ามาเพราะต้องการให้รู้ว่าศพเธออยู่ที่นี่
ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ